สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวจี่ใส่ไข่นะคะ เราจะใช้ไข่2ฟองค่ะ เอาไข่2ฟองมาตี ให้ฟูให้ขึ้น แล้วก็ใส่น้ำปลา ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาใส่พอประมาณค่ะ ใส่เยอะมันจะเค็ม ให้รสจืดไว้ แล้วก็ตี ตีให้เข้ากัน ตีไข่ เสร็จแล้ว เมื่อตีไข่ได้แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวนึ่งมาใส่ค่ะ ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวใส่เข้าไปในไข่นะคะ ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มีข้าวยังน้อยอยู่ก็ใส่เพิ่มเข้าอีกค่ะ คนข้าวกับไข่มันเข้ากัน คืออย่าให้ข้าวเป็นก้อนนะคะ ให้ข้าวมันแตกเป็นเม็ดๆให้หมด มันจะมีไข่เข้าไปในเนื้อข้าวได้ ถ้าว่าน้ำมันยังเหลวอยู่ เราก็เติมข้าวลงไปอีกได้นะคะ เราเติมทีละน้อย ข้อสำคัญคือตีข้าวให้มันแตก แตกออกทุกเม็ด เป็นเม็ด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  จะใส่อีกก็ได้ค่ะ สักหน่อย เพราะมันยังเหลวอยู่ ใส่ให้เข้ากัน ข้าว ดูว่าไข่กับข้าวมันเข้ากันแล้ว เราก็พักไว้ก่อนทีนี้ ต่อไปเราจะจี่ข้าวแล้วนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟเปิดเตา แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่น้ำมันค่ะ น้ำมันนี้ไม่ต้องใส่มากนะคะ ใส่พอ ทาก้นหม้อเฉยๆ เพื่อไม่ให้ข้าวติดหม้อนะคะ ข้าวติดหม้อ ทีนี้เราตั้งไฟให้ร้อนก่อน ตั้งไฟให้ร้อนก่อน ตั้งไฟให้ร้อน ทีนี้ หม้อร้อนนะคะ หม้อร้อนเราก็ดูน้ำมัน ถ้าน้ำมันมันมีเยอะเราก็เทออกค่ะ เทออกให้เหลือเฉพาะทาก้นหม้อค่ะ มาแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวลงไป ใส่ข้าวที่เราผสมแล้วลงไป แล้วก็แต่งหน้าข้าวให้มันเรียบๆนะคะ แต่งข้าวให้มันเรียบๆ ใช้ไฟอ่อนค่ะ แต่งหน้าข้าว ได้หน้าข้าวสวยแล้ว ปิดฝาไว้ค่ะ ฝาไว้ เสียดายข้าว ปิดฝาไว้ก่อน ทีนี้เรามาเปิดดูนะคะ เปิดดูว่าข้าวมันแห้งได้ยัง ยังค่ะ ข้าวยังไม่แห้ง ตั้งต่อ เรามาเปิดดูนะคะ ว่าหน้าแห้งหรือยัง ถ้าแห้งแล้วเราก็กลับด้านค่ะ เหลืองค่ะ ใส่อีกค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟได้ค่ะ